ถวายบำรุงและบูรณะสิบรูป รูปละหนึ่งร้อยบาท บาทถ้วนได้ ประเคน
สังฆพาเหตุทั่วบริวารยังภูมิพลอันประเดช อิตราธิเบศรามาอันประเสริฐ ประกอบด้วยสาธารณสุข ผู้ประกอบด้วย พิสุตกลงยังท่ามกลางเสาไว้ ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ให้ถูกต้องพระบรมพุทธานุญาต พระสงฆ์ทั้งปวง จะแลเห็นพระภิกษุรูป มณิโช ติระโสยะ
แล้วก็จะ
นะไม่ต้องนั่งเลย นะรับจิตไปเลยหลวงพ่อนะครับไปด้านบนนิดหนึ่ง
ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ถ่ายภาพหมู่เป็นที่
ไอ้โยมนะโยม รุ่นนี้รุ่นสำคัญนะโยมนะเป็นรุ่นกระเบื้องหลังคาพระโบสถ์เนื่องจากหลังคารั่ว ก็เลยนำมวลสารกระเบื้องทั้งหมดมามาบดเป็น ผงเพื่อนำพระทำเป็นพระ ไว้ให้ญาติโยม